เราไม่ขายแพง แล้วก็อาหารรสชาติเราก็ถูกปาก ทำให้ถูกปากมหาชน คนกินจะเป็นคนตัดสินเองและไม่ใช่เราเป็นคนตัดสิน เราจะไปสั่งบอกว่าของเราดีที่สุดก็ไม่ได้ใช่ไหมของเราอร่อยที่สุดก็ไม่ได้ มันอยู่ที่ลูกค้า กรรมวิธีต่างๆนี่มันก็เป็นของ เขาเรียกนะสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นยายชวดมาจนถึงรุ่นแม่ยายแล้วก็มารุ่นเมียก็สืบทอดกันมาเรื่อยข้าวแช่มีเครื่องเคียงอยู่4อย่างอย่างปลานี่ปลาหวานมันก็จะมีส่วนผสมก็เป็นปลามะพร้าวแล้วก็น้ำตาลใช่ไหม ซึ่ง รสชาติของที่นี่ ก็จะออกเค็มนำหน้า แล้วก็จะมีพอเคี้ยวไปปุ๊บมันก็จะแตกหวานมีกลิ่นน้ำตาลหอมมะพร้าว ส่วนไชโป๊ ของมอญแท้ๆเขาก็ จะเป็น ไชโป๊ผัดไข่พอเรามาทำอย่างนี้ มันก็จะมีการปรุงแต่งรสชาติ นะทำให้มันมีรสหวานรสเค็ม ส่วนกะปิ พอขึ้นชื่อคำว่ากะปิแล้วเนี่ยคนจะเข้าใจว่าเอากะปิมาปั้นให้กินแต่ที่จริงของเราที่เนี่ยมันไม่ใช่กะปิมันจะเป็นเนื้อกุ้ง 100% กุ้งกับมันกุ้งคือกุ้งนางกับมันกุ้ง เป็นตัวผสมหลัก เครื่องเทศก็มีกระชายมีถั่วเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยกะปิที่เนี่ยจะมีกลิ่นกระชายแล้วก็หอมถั่ว แล้วก็มีหวานมีเค็ม ส่วนหมูเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บมันจะมีความหอมของหอมเจียว ส่วนหมูรสชาติมันก็แล้วแต่ปรุงว่าจะเอาหวานเอาเค็มยังไง ที่แต่ละแห่ง เขาก็จะมีสูตร หรือว่ากรรมวิธีในการปรุงแต่งของแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน ใจมันก็เขียนได้คำว่าข้าวแช่เหมือนกันแต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน ข้าวมันก็เป็นข้าวทั่วๆไป ที่จะใช้ข้าวหอมมะลิก็ได้หรือว่าจะข้าวขาวให้ก็ได้หรือว่าจะเป็นข้าวพันธุ์ อะไรนะเพชรบุรีเขาก็ได้ ก็มีหลายพันธุ์แต่ต้องเป็นข้าวเก่าที่หุงขึ้นหม้อ กรรมวิธีในการหุงข้าวแช่ก็ไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าวเราจะใช้วิธีการแบบโบราณคือหุงเช็ด แบบเช็ดหม้อสมัยโบราณประเพณีวัฒนธรรมการกินของมอญเขาก็จะไม่มีการล้าง เอาไอ้พวกวิตามินเกลือแร่พวกนี้ออกมันก็จะเป็นข้าวสวยแบบที่เรากิน แล้วเขาก็จะเอาน้ำมาใส่แต่น้ำ การกินของมอญแท้ๆเนี่ยเขาจะไม่อบควันเทียนลอยดอกมะลิแบบเรา เขาจะกินแบบเอาข้าวใส่น้ำเลยน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำอบควันเทียนลอยดอกมะลิ บางแห่งก็จะใช้กระดังงา นะแล้วแต่ มะลิของเราจะปลูกเอง เราก็จะเอาควันเทียนเอาน้ำ ซึ่งมันก็จะผ่านกรรมวิธีในการกรองนะกรองน้ำ ผ่านเครื่อง UV ผ่านเครื่องกรองแล้วก็จะมาอบควันเทียน พอ4 ทุ่ม มะลิมันบานเราก็จะไปเก็บมะลิมาใส่ นั้นเวลากิน ก็ให้กินกับก่อนจากนั้นก็ช้อนเอาเฉพาะข้าวใช้ข้าวเคี้ยวกับเพื่อลดหวานเค็มสักพักหนึ่งแล้วค่อยกินน้ำ วิธีกินของที่นี่นะ รสชาติของที่นี่ตั้งแต่ยายมาจนถึงรุ่นนี้ ก็จะดำเนิน ตาม แบบดั้งเดิมมาตลอด รสชาติเขาตั้งแต่รุ่นยายมาจนถึงรุ่นนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบนี้ตลอด